ส่วนใครที่อยากจะรู้นาทีนี้โอกาสทองของนักลงทุนรายย่อยมาถึงแล้วหรือยังสำหรับการลงทุนซื้อตลาดหุ้นซื้อหุ้นรายตัวในรอบใหญ่ๆรอบนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะกับคุณวีระวัฒน์วิโรจน์โภคาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะของบล.ฟินันเซียไซรัสกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ
ค่ะ วันนี้นักลงทุนนี่นาว่าทุกคนรอวันนี้วันที่เซ็ตหลุด 1,600 จุดเมื่อช่วงเช้าหลุดไปนิดนึงแล้วนะคะแต่ตีกลับได้เล็กน้อยจังหวะนี้ไม่ทราบว่า EPS หรือ valuation ของตลาดหุ้นไทยมันพร้อมสำหรับการลงทุนสำหรับรายย่อยแล้วหรือยังคะคุณวีระวัฒน์คะ
ครับผมมองว่าที่โซนระดับ 1,600 เนี่ยก็เป็นระดับที่ถามว่าถูกมากเลยไหมก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นแบบถูกมากนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าจะเริ่มจังหวะทยอยสะสม
ค่ะ
ในไม้แรกได้นะครับหลังจากที่ปรับตัวลงมาเนี่ยก็ถ้ากลมๆก็เกือบ100จุดนะครับ
ค่ะ
คือถ้าย้อนกลับไปสัก ช่วงปลายปีที่แล้วหรือว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเนี่ย 1,600 เนี่ยถือเป็นระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับเพียงแต่ว่าพอเราเจองบไตรมาสที่4นะที่มันออกมาแล้ว ผิดคาดไปพอสมควรเนี่ยมันเลยทำให้ EPS ของตลาดในปี 2023 เนี่ยถูก revise ลงมานะครับจากเดิมเนี่ยตลาดทำคาดการณ์ EPS ไว้ประมาณสักแถวๆ110เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณสักแถวๆ103นะครับก็ถือว่าลงมาพอสมควรมันเลยทำให้ 1,600 จากเดิมที่แบบน่าสนใจมากตอนนี้ก็เรียกว่า ลดความน่าสนใจลงมาแต่ถามว่าทยอยซื้อได้ไหมผมคิดว่า ทยอยสะสมได้โดยเฉพาะนะครับหุ้นที่
ค่ะ
อาจจะมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงระดับประมาณสัก 10% ถึงอาจจะ 15% ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าลงมาระดับนี้เนี่ยเทียบกับไฮในรอบที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าทยอยสะสมได้นะครับ
ค่ะงั้นถาม
ผมแนะนำอย่างนี้ฮะคือเราแนะนำเป็นลักษณะของการทยอยนะครับก็คือไม้แรกเนี่ยอาจจะมองที่บริเวณแถว
ประเด็นที่คุณวีระวัฒน์ ค่ะ
1,600 แล้วก็ไม้ที่2เนี่ยมองที่โซนบริเวณแถว
ค่ะ
1,500 กลางๆนะครับ
โอ้แสดงว่าเซ็ตอาจจะมี rebound และย่อได้อีกดังนั้นเลยถามประเด็นนี้นะคะเนื่องจากว่าเฟดมีท่าทีแบบ hawkish มากแต่เศรษฐกิจไทยเนี่ยดูเหมือนมีแรงฟื้นตัวเมื่อวานนี้ตัวเงินเฟ้อก็ดูไม่ใช่ปัญหาสำหรับนโยบายการเงินของธนาคารกลางของไทยนะคะดังนั้นส่วนต่างที่จะเกิดขึ้นมันจะกว้างขึ้นและจะส่งผลอย่างไรต่อคะมองข้ามช็อตให้หน่อยค่ะ
คือก็ต้องบอกว่าในระยะสั้นนะค่าเงินบาทก็คงจะอ่อนนะครับแต่ว่าเราคงจะไม่ได้เห็นการอ่อนค่าแบบรวดเร็วเหมือนกับปีที่แล้วเนาะที่เราอ่อนจากระดับแบบ30ต้นพรวดเดียวไป38นะผมว่ารอบนี้เนี่ยคงไม่ได้เป็นลักษณะนั้นเพราะว่า1คือตลาดเนี่ยprice
ค่ะ
in เกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยเฟดที่มันจะสูงกว่าคาดเนี่ยไปก่อนหน้านี้แล้วพอสมควรนะก่อนที่เราจะได้ยินพาวเวลแถลงเมื่อวานนะครับจริงๆเนี่ย market เนี่ย price เรื่องของ peak rate ไปที่ 5.5% นะครับสูงกว่า dot plot ใน เดือนธันวาไปแล้ว1ช่องนะเพียงแต่ว่าพอพาเวลพูดเมื่อวานเนี่ยก็เลย
ค่ะ
price เพิ่มอีกช่องหนึ่งเป็น
อือฮึ
5.75 นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในแง่ของ
ค่ะ
peak rate ของเฟดเนี่ยที่มันมากขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับช่วงปลายปีที่แล้วหรือว่าช่วงกลางปีที่แล้วนะครับช่วงกลางปีที่แล้วถ้าเราจำกันได้เนี่ยเราเริ่มจากมองว่าดอกเบี้ยเฟดเนี่ยจะอยู่ที่
ค่ะ
3% 3% กว่าแล้วก็เพิ่มเป็น4เพิ่มเป็น5นะครับแต่อันนี้เนี่ยมันเริ่มจาก 5.25 แล้วก็ขยับเป็น 5.75 เพราะฉะนั้นเนี่ย magnitude ของการ peak เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกับปีที่แล้วแล้วก็ตลาดเนี่ยก็เริ่มคุ้นชินกับสถานการณ์เรื่องของดอกเบี้ยที่สูงเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมาเป็นระยะเวลาประมาณสัก1ปีแล้วก็คิดว่า ในแง่ของความเซอร์ไพรส์เนี่ยจะไม่ได้เยอะเท่ากับปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ แน่นอนว่าค่าเงินบาทอ่อนค่าระยะสั้นนะครับ commodity ปรับลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยเศรษฐกิจไทยที่ดูความเสี่ยงน้อยกว่าในแง่ของเสถียรภาพด้านราคาเรื่องของเงินเฟ้อที่เมื่อวานนี้ Core CPI เราต่ำ 2% ไปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยหนุนให้ในแง่ของตัวการบริโภคหรือว่าเศรษฐกิจในประเทศนะครับน่าจะทยอยดีขึ้นโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังซึ่งมันจะค่อนข้างสวนทางกันเลยนะฮะครึ่งหลัง
อืม อืม
เราน่าจะเห็นฝั่งสหรัฐนะครับหรือว่าฝั่งตะวันตกรวมถึงยุโรปเนี่ยที่แผ่วลงมาชัด
ค่ะ
นะครับในขณะที่เราเนี่ยน่าจะทยอยเร่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าตลาดมีโอกาส bottom ช่วงนี้แหละฮะไตรมาสที่2 ซึ่งจะเป็นจังหวะในการสะสมถามว่า
อืม
bottom ของตลาดเนี่ยจะลงไปถึง 1,500 เลยไหม
ค่ะ
อาจจะตอบยากคือไม่ได้ปิดโอกาสแต่ผมว่า ลงรอบนี้ยังไงก็ต้องซื้อเราเลยแนะนำว่าเป็นลักษณะแบ่งไม้ซื้อจะปลอดภัยที่สุดนะครับ
อืม โอ้ค่ะดังนั้นแบ่งไม้ซื้อรอบแรกก่อนถ้าเกิดหุ้นที่ลงมา 10% และสามารถซื้อรอบแรกได้ต้องเป็นกลุ่มไหนยังไงคะหรือเป็นตัวไหนยังไงคะ
ครับผมแน่นอนนะคือด้วยความที่ตัวเลขเมื่อวานออกมาเนี่ยผมว่ากลุ่มที่น่าสนใจนะคือกลุ่ม consumption
ค่ะ อืม
นะครับกลุ่มค้าปลีกเนี่ยหลายตัวนะปรับฐานลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ CPALL ที่งบออกมาผิดคาดไตรมาสที่4ผมคิดว่าราคาตรงนี้เนี่ยรับไปแล้วนะครับตลาดปรับประมาณการลงมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบรับประเด็นลบไปเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยทยอยสะสมสำหรับกลุ่มค้าปลีกนะครับถ้าเป็น
ค่ะ
ขนาดใหญ่เนี่ยเรามองที่ตัว CPALL
อืม
นะครับหรือว่าถ้าเป็นกลุ่ม Home Improvement เนี่ยจริงๆตัวที่เรามองว่าลงมาเยอะแล้วก็ยังฟื้นตัวน้อยนะเรามองไปที่ตัว Home Pro ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันนะครับอันนี้คือภาพในกลุ่มค้าปลีกกลุ่ม
ค่ะ
ธนาคารนะครับธนาคารเนี่ยตัวที่ชอบยังคงเป็นตัวที่คุณภาพหนี้ความเสี่ยงน้อยนะครับ
อืม
อาจจะลงมาไม่เยอะนะแต่ว่าเราก็คิดว่าอย่างน้อยๆก็ลงยากนะก็คือตัว BBL
ค่ะ
นะครับอันนี้คือ sector ที่เราชอบคือจะเน้นเป็นหุ้น domestic เหมือนเดิมเพราะว่าเราเห็นแล้วตัวเลขส่งออกที่ออกมาเนี่ยออกมาแล้ว ติดลบเยอะนะครับแล้วยิ่งภาพเงินเฟ้อต่างประเทศเป็นแบบนี้ดอกเบี้ยยังสูงเนี่ยเศรษฐกิจมีโอกาสจะชะลอเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง
ค่ะ
selective มากๆถ้าเกิดจะเล่นกลุ่มส่งออกนะครับ
ได้ค่ะโอเอาแค่3ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าไล่ซื้อกันได้แล้วนะคะแต่ไม่ต้องเต็มพอร์ตไม้แรกมาก่อนนะคะแล้วรอ rebound ไหมคะ คุณวีระวัฒน์คะหรือว่าให้สะสมต่อเวลาลงอีกอะไรเงี้ยค่ะ
คือถ้าเกิดลงอีกผมว่าทยอยซื้อแล้วเพราะอย่างที่บอกคือ ถ้าเรามองภาพเนี่ยยังไงครึ่งหลังเนี่ยไม่น่าแย่เท่าครึ่งแรกเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยดอกเบี้ยไม่น่าขึ้นแล้วนะครับเศรษฐกิจเราน่าจะดีขึ้นนักท่องเที่ยวกลับมาเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ยังไงสะสมต้องสะสมช่วงแรกนะถ้าหลุด1,600ลงไปอีกแนวหนึ่งคือโซน16โทษที1550บวกลบ1560ตรงเนี้ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งไม้ที่ทยอยสะสมได้นะครับ
โอ้โฮ ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณวีระวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ